สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอมรามากล่อง วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านห้วยทรายทองกันค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยทรายทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต 3 เปิดการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 พ.ศ. 2515 มีครู 1 คน นักเรียน 46 คน ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ 8 ไร่ 3 งาน 70 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 3 ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สีประจำโรงเรียน ชมพู ขาว ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ อัตลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สดชื่นสวยงาม เอกลักษณ์โรงเรียน แต่งกายดี วจีไพเราะ จำนวนนักเรียน 154 คน ครูและบุคลากรจำนวน 15 คน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางอรนุช อ่อนเกตพล โรงเรียนบ้านห้วยทรายทอง มีการดำเนินงานตามจุดเน้นของสถานศึกษาที่ต้องการให้นักเรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิตภายใต้โครงการดังนี้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาดุก และปลูกพืชผักสวนครัว โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ที่เน้นการนำหลักธรรมทางศาสนาตามหลักไตรสิกขา เพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้อย่างสนุก สร้างสรรค์ ในก้าวต่อไป ชาวห้วยทรายทอง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนโดยร่วมกับภาคีทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านห้วยทรายทอง ให้มีคุณภาพต่อไป โรงเรียนบ้านห้วยทรายทอง ขอยินดีต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง